สวัสดีครับวันนี้เขาอัปเดตนะครับเฟสสองเปิดแล้วนะครับเปิดให้จองแล้วนะครับ เริ่มต้นเพียง หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับสดผ่อนได้ทุกเงื่อนไขครับผ่อนสามปีนะครับทำสัญญาเสร็จเข้าใช้พื้นที่ได้เลยครับตรงนี้นะครับพิกัดจะอยู่คลองยี่สิบสามองครักษ์จังหวัดนครนายกนะแบ่งเนื้อที่นะครับก็สองร้อยวากำลังดีครับได้หน้ากว้างด้วยแล้วก็ท้ายแปลงนะครับจะมีลำรางน้ำให้ใช้ด้านการเกษตรทุกแปลงเลยนะครับส่วนหน้าแปลงตรงนี้ครับ ถนนสาธารณะแปดเมตรถือว่ากว้างมากนะครับเป็นหินคลุกยาวเลยครับ ผ่านหน้าแปลงทุกแปลงนะครับหน้าโครงการจะติดกับถนนลาดยางนะครับใกล้กับบ้านพุทธมณฑานะครับสำนักปฏิบัติธรรมของคุณครูรินลี่นะครับคลองยี่สิบสามองครักษ์นครนายกครับเดี๋ยวพาไปดูท้ายแปลงกันมีลำรางน้ำด้วยนะไว้ใช้ด้านการเกษตรได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดกลับรถนะครับแต่ละโซนของเราจะมีจุดกลับรถให้นะครับไว้พักผ่อนหรือว่าเป็นจุดกลับรถได้นะครับเป็นทางสาธารณะด้วยเนาะตรงนี้ นี่ครับน้ำใสสวยเลย นะตามมาครับ นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของของท้ายแปลงของทุกแปลงนะครับดูครับ สวยมากน้ำใสมากนะครับตรงนี้นะก็จะได้เป็นวิวนาสวยๆเลยครับหน้าโครงการก็ติดถนนลาดยางนะเนี่ยครับดูครับลำรางโอ้โหผ่านท้ายแปลงทุกแปลงเลยครับบรรยากาศดีนะลมเย็นๆลมพัดดูจากธงครับเห็นไหมลมพัดตลอดทั้งวันเลยแนวท้องทุ่งนาบรรยากาศร่มรื่นครับ เดินทางปลอดภัยเดินทางสบายนะครับเดินทางง่ายนะโครงการนี้ใกล้กับบ้านพุทธมณฑานะครับเป็นอ่าร้านกาแฟนะครับหรือว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของคุณครูรินลี่เนาะแล้วก็ถ้าจากมสวองครักษ์ก็ประมาณสักสิบหกโลนะครับจากตรงนี้ไปถึงอ่ามสวองครักษ์นะเดินทางง่ายเดินทางสะดวกครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ กิโลได้นะครับไม่ไกลนะเดินทางง่ายครับหน้าโครงการมีถนนลาดยางผ่านนะครับเดินทางสะดวกเลยสนใจนัดหมายเข้ามาชมได้นะแบ่งสองร้อยตารางวา นะครับแบ่งสองร้อยตารางวาราคาเริ่มต้นเพียง หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้นะครับซื้อผ่อนสามปีนะครับฟรีดอกเบี้ยเนาะก็เงื่อนไขนะครับวางดาวพร้อมทำสัญญา หนึ่งแสน บาทที่เหลือก็หารสามสิบหกเดือนได้เลยครับทำสัญญาเสร็จเข้าใช้พื้นที่ได้เลยครับวิวท้องทุ่งนาบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับใกล้กรุงเทพนะติดต่อเข้าเยี่ยมชมโครงการนะครับติดต่อจักรกฤษที่ดินสวยได้เลยครับ